ทุกเรื่องราวของคุณ อาจเป็นเรื่องหลอนของเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาหลอนกันมั๊ย ก่อนรับชมรับฟัง ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ทางทีมงาน มีผลงานของ EP ที่ 2 สำหรับเรื่อง เข้าป่า ล้างคำสาป ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปหลอนกันเลยครับ เก่ง รีบขับรถออกจากวัดในทันที เพราะตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เขาจำทุกคำพูดของหลวงลุงแช่มได้ทั้งหมด หลวงลุง จะคอยส่งกระแสจิต เพื่อบอกเส้นทางเข้าป่าดงพญาเย็นให้เป็นระยะ เพราะป่าแห่งนี้ มีเพียงผู้มีอาคม และต้องจิตใจแข็งจริงๆเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้ ตอนนี้ เก่ง ขับรถมาตามทางที่หลวงลุงบอกไว้ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง ตลอดสองข้างทางเปลี่ยว และเงียบสนิท มีเพียงแสงจากไฟหน้ารถ และจันทร์เต็มดวงที่ช่วยนำทาง ทันใดนั้น ก็มีเสียงจากหลวงลุงพูดขึ้นว่า หยุดรถตรงนั้นแหละ เก่ง หยุดรถและลงจากรถทันที ตอนนี้ ในหัวใจเขาทั้งกลัวและสับสน เพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหน สายตาของเก่งก็เห็นแต่ป่ารกทึบ เถาวัลย์น้อยใหญ่พันไปมา หลวงลุง ส่งกระแสจิตให้เก่งตั้งสติ เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่ตรงหน้า เก่ง สูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แล้วยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางพร้อมกล่าวขอขมาลาโทษข้าพเจ้า มีความจำเป็นต้องบุกรุกในป่าแห่งนี้ เพื่อช่วยชีวิตคน ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำทางให้เจอกับต้นกงกลางยักษ์ด้วยเถิด สิ้นคำ จากป่าที่ดูเงียบและวังเวง นกทุกตัวในป่าก็พร้อมใจกันบินออกมาจากพุ่มไม้ พากันบินให้ขวักไขว่และส่งเสียงร้องดังไปทั่วป่า ลมที่เคยนิ่งสนิทตอนนี้กลับพัดใบไม้และกิ่งไม้ราวกับว่าความแรงของลม พัดให้ต้นไม้หักโค่นลงมาให้ได้ยังไงอย่างนั้น เก่งรวบรวมสติ เดินตรงเข้าไปข้างใน พร้อมกับส่องไฟฉายเพื่อนำทาง ทุกก้าวที่เขาเดินเหยียบเข้าป่า เขาจะท่องในใจว่า พุท โธ พุทโธ เพื่อเป็นการย้ำตัวเองไม่ให้เกิดความกลัว และให้มีสติตลอดเวลา จู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงของเด็กที่นั่งร้องไห้สะอื้นอยู่ เก่งถึงกับแปลกใจ เอ๊ะ ทำไมถึงมีเสียงเด็กมานั่งร้องไห้กลางป่าดึกๆดื่นๆนะ เขารีบส่องไฟฉายเพื่อค้นหาเด็ก ก็พบว่าเป็นเด็กผู้ชายนั่งยองๆอยู่กับพื้น ใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ราวกับถูกสัตว์ป่าหรือบางสิ่งบางอย่างขย้ำจนเสื้อผ้าขาดลุ่ย พี่ครับ ผมไปกับพี่ได้ไหม เด็กพูดพลางร้องไห้ไปด้วย เก่งคิดในใจ โธ่ ลูกใครนะ หลงเข้ามาในป่านี้ แล้วจะออกไปยังไงล่ะเนี่ย เก่งกำลังจะอ้าปากถามที่มาที่ไป เสียงหลวงลุงก็ดังขึ้น อย่าทัก อย่าไปคุยกับมันนะ เมื่อเก่งได้ยินดังนั้น เขาจึงมีสติกลับมา หลวงลุงเคยบอกไว้แล้ว ว่าห้ามพูดกับใคร และตอนนี้เขาก็มั่นใจแล้วว่า เด็กธรรมดาปกติไม่มีทางเข้ามาอยู่ในป่าลึกคนเดียวเวลานี้แน่ๆ เก่งจึงแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น แล้วรีบเดินก้าวไปข้างหน้า เก่งเดินไปข้างหน้าหลายสิบก้าว แหวกเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวอยู่ตามทางต้นไม้ทั้งเล็กและใหญ่ขึ้นสลับไปทั่ว เก่งพยายามเพ่งมองหาต้นโกงกางยักษ์ที่ใหญ่กว่าต้นอื่นๆ แต่ก็ยังไม่พบในตอนนี้ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงฝีเท้าเหมือนคนเดินมาจากข้างหลังของเก่ง เก่งรีบหันไปมอง แต่สิ่งที่ทำให้เก่งต้องประหลาดใจ เอ้า หลวงลุงแช่ม เก่งพูดพร้อมกับก้มลงไปกราบที่พื้น ขอบคุณหลวงลุงนะครับ ที่ตามมาช่วยผม เก่งดีใจและอุ่นใจที่การเดินทางของเขาจะมีหลวงลุงมาคอยช่วย หลวงลุงเดินนำทางเก่งไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าถ้ำเล็กๆกลางป่า หลวงลุงแช่มบอกให้เก่งนั่งพักก่อน จะได้มีแรงเดินต่อ เก่งนั่งพักพร้อมกับหยิบน้ำขึ้นมาดื่ม สายตาของเขามองไปที่หลวงลุงแช่ม หลวงลุงไม่ดื่มน้ำด้วยกันเหรอครับ หลวงลุงส่ายหน้า เก่งเริ่มมีความสงสัย หลวงลุงอายุเกือบ70 แต่สีหน้ากลับนิ่งเฉย ราวกับไม่เหน็ดเหนื่อยใดๆเลย แถมเวลาพูดกลับไม่สบตา เก่งจึงแกล้งถามออกไปว่า หลวงลุงครับ ถ้าเรานอนค้างที่นี่สักคืน แล้วพรุ่งนี้สายๆ เราค่อยเดินทางต่อจะดีไหม หลวงลุงพยักหน้า ก็ดีสิ พักผ่อนก่อนเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยเดินกันต่อ เมื่อได้ยินคำตอบ เก่งถึงกับตกใจสุดขีด ขนแขนถึงกับลุกชันไปทั่วตัว ถ้าเป็นหลวงลุงแช่มตัวจริง หลวงลุงจะต้องไม่ให้หยุดแบบนี้แน่ๆ เพราะท่านสั่งเอาไว้ว่า ต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จก่อนฟ้าสางเท่านั้น ทันใดนั้น เสียงหลวงลุงก็ดังขึ้น เอาน้ำมนต์มาสาดมัน เก่งรีบลุกขึ้นยืน หยิบเอาน้ำมนต์สาดไปที่หลวงลุงที่อยู่ตรงหน้า และทันใดนั้น หลวงลุงแช่มที่เก่งหลงเดินตามมาตั้งไกล กลับกลายร่างเป็นผีเปรตที่ตัวสูงราวกับต้นตาล ตาของมันเป็นสีแดงเข้ม แววตาเต็มไปด้วยความชั่วร้าย มือใหญ่โต ปากของมันเล็กเท่ารูเข็ม ตอนนี้มันร้องด้วยความโหยหวน เพราะโดนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงลุงเข้าไปเต็มๆ เก่งยกมือไหว้ พร้อมกับพูดขึ้น ให้ต่างคนต่างอยู่ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และให้สัญญาจะบวชอุทิศผลบุญกุศลให้1 เดือน หลังจากที่ช่วยน้อยได้สำเร็จ เมื่อผีเปรตได้ยินดังนั้น จึงสลายหายไป เก่งก้มมองดูนาฬิกาที่ข้อมือ ตอนนี้ ตี 5แล้ว เขาเหลือเวลาอีกเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่ฟ้าจะสาง เขารีบออกเดินทางต่อ ลุยบ่อน้ำ ลุยบ่อโคลน สายตาก็มองดูทางที่เต็มไปด้วยป่ารกทึบ ในที่สุด เก่งก็มองเห็นต้นโกงกางใหญ่หนึ่งต้น ที่ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าต้นอื่นๆ และที่ดูแปลกกว่าต้นอื่นๆ คือมีผ้าสามสีผูกพันอยู่รอบๆต้น เก่งรีบวิ่งไปหยุดที่ใต้ต้นนั้น ทันใดนั้นกลับมีเชือกขนาดใหญ่มาคล้องที่คอของเก่ง แล้วดึงขึ้นไปอย่างรุนแรง เก่งตกใจและพยายามดิ้นเพื่อจะดึงเชือกออก แต่ยิ่งดิ้น เชือกนั้นยิ่งรัดแน่น เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมา
เพราะมึงน้อยถึงไม่รักกู
เก่งพยายามดิ้นและลืมตาขึ้นมอง และสิ่งที่เขาเห็นคือร่างของวิญญาณร้ายที่หน้าตาเละเทะ ปากและจมูกบิดเบี้ยว ราวกับถูกของแข็งทุบตี ดวงตาที่มีหนอนไชออกมาทั้งสองดวงกำลังดึงเชือกราวกับจะรัดคอเขาให้ตายให้ได้ ขณะที่เก่งกำลังจะหมดลมหายใจ เสียงหลวงลุงก็ดังขึ้น ใช้มีดลงอาคมสู้กับมันสิ เก่งแข็งใจเฮือกสุดท้าย คว้ามีดลงอาคม ตัดเชือกที่มัดอยู่ที่คอเขา เก่งรวบรวมสติ และหันไปพูดกับวิญญาณร้าย ตอนเป็นคน แกก็ใช้วิชาอาคมทำสิ่งเลวร้าย ตอนตาย แกก็ยังไม่สำนึก วันนี้ฉันจะให้แกไปนรกเอง เก่งยกมีดลงอาคมไว้เหนือหัว พนมมือไหว้ ท่องนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ แล้วแทงไปที่วิญญาณร้ายทันที ร่างของมันเริ่มแตกสลาย พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนไปทั่วป่า ในที่สุด เก่งก็ปราบวิญญาณร้ายได้สำเร็จ ทันใดนั้น เสียงหลวงลุงแช่มก็ดังขึ้นอีก จะไม่ทันแล้วนะ รีบขุดดินใต้ต้นไม้แล้ว เมื่อเจออะไรก็ตาม ให้ทำลายทิ้งไป เก่งรีบขุดดินตามคำสั่งของหลวงลุง เขาขุดไปไม่ลึกมาก ก็พบกับตุ๊กตาตัวเล็ก2ตัว ถูกมัดไว้ด้วยกัน มีสายสิญจน์พันอยู่รอบ ตุ๊กตาถูกเขียนด้วยอักขระโบราณหลายตัวอักษร เก่งไม่รอช้า หยิบมีดลงอาคม แล้วไหว้ท่วมหัว จากนั้นจึงตัดสายสิญจน์ขาดจากกันทันที แล้วจุดไฟเผาทิ้ง ทันใดนั้น แสงอาทิตย์ก็ส่องทะลุต้นไม้ใหญ่ ลงมากระทบใบหน้าของเก่ง เขาทำสำเร็จทุกอย่างก่อนฟ้าสาง น้ำตาไหลนองเต็มหน้า ในใจของเก่งตอนนี้ ทั้งตื้นตันและภูมิใจที่เขาทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำ ทำไปเพื่อใคร เขาก้าวข้ามความกลัวในทุกๆสิ่ง เพียงหวังอยากช่วยคนรักของเขาเท่านั้น เก่ง รีบเดินทางขับรถกลับวัด เขาเห็นน้อย ค่อยๆลืมตาลุกขึ้นมานั่ง ทั้งสองคนกอดกันแน่น น้อยพูดว่า ขอบคุณนะเก่ง น้อยเห็นทุกๆอย่างที่เก่งทำให้ เพราะว่าจิตของน้อย ก็ตามเก่งไปด้วย แต่เก่งแค่มองไม่เห็นเท่านั้น เก่งและน้อย ก้มกราบหลวงลุงแช่ม และขอตัวเดินทางกลับ เมื่อกลับมาถึงกรุงเทพ เก่งออกบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทุกๆดวงที่เขาได้ล่วงเกิน หลังจากนั้น1 เดือน ทั้งสองคนก็แต่งงานกัน ใช้ชีวิตช่วยเหลือผู้ป่วยต่างๆในโรงพยาบาลตลอดไป ก็จบลงแล้วนะครับ เรื่องสนุกๆเรื่องไหนจะถูกนำมาเล่าอีก ก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ